เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้สคริปต์การทำสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้นะผมก็ได้ไปทำสคริปต์ฟังก์ชันเป็นภาษาเมนูไทยนั่นเองเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายนะโอเคก็โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ยังไม่รู้อะไรเลยก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ดาวน์โหลด ex ไฟล์นะครับ ex ไฟล์เป็นตัวนี้ex ไฟล์เป็นตัวนี้นะครับนี่ ex ไฟล์นะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ของผมได้เลยโอเคนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลด ex ไฟล์เสร็จนะครับก็ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการดาวน์โหลด สคริปต์นะ โอเคสคริปต์ก็จะเป็นของฟังก์ชันภาษาไทยนั่นเองก็เมื่อกดเข้าไปใต้ลิงก์คลิปของผมอันที่2นะครับก็จะเจอในส่วนของหน้านี้ ก็จะเจอในส่วนของหน้านี้นะครับโอเคก็จะเป็นหน้าของ สคริปต์นั่นเองก็ไปดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดกันเสร็จนะครับ ส่วนต่อไปก็คือไฟล์ตัวที่3นะครับก็จะเป็นของ หน้านี้ถ้ากดเข้าไปนะครับลิงก์ของผมก็จะคือตัวที่3นะก็คือตัวนี้นี่ครับเป็นลิงก์อันที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของหน้านี้ครับก็จะเป็น ในเรื่องของแอปการเปิด Free Fire กับเมนู Free Fire นะก็เป็นเมนูเปิดสคริปต์นั่นเองโอเคหลังจากที่ดาวน์โหลดกันครบทั้ง3ลิงก์นี้นะครับคือต้องใช้ทุกตัวเลยนะครับ3ตัวนี้โอเคหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ไปติดตั้งให้ทุกตัวเลย ก็ ส่วนของการติดตั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าติดตั้งกันยังไงนะ โอเคในเมื่อเรามาติดตั้ง ex file เสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปที่แอป ex file Export Explorer เลยนะครับก็กดเข้าไป เมื่อเราเข้าไปเสร็จนะครับก็ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับปัดไปทาง ซ้ายมือนะครับปัดไปอย่างนี้โอเคเมื่อเราปัดไปนะไปที่ดาวน์โหลดครับ ไอตัวที่เราดาวน์โหลดนะครับจะเป็นตัวของ ตัวนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดนะครับก็ อันนี้เป็นอันที่2เลยนะครับก็เป็น สคริปต์นะครับกับฟังก์ชันนะก็กดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ ก็เดี๋ยวพอเราดาวน์โหลดกันเสร็จนะครับก็ กดแตกไฟล์นะวิธีการแตกไฟล์ก็คือกดค้างไว้นะครับ แล้วกดไปที่ ขีด3ขีดนะก็คือตัวนี้ พอเรากดไปนะครับแล้วเราก็ไปเลยกดไปแล้วเราก็ไปที่แตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ก็จะเป็นส่วนของ ตัวนี้นะครับแตกไฟล์นี่ตัวนี้แตกไฟล์แตกไฟล์ไปที่นะก็กดเข้าไปเลยนะครับถ้าเราแตกไฟล์ เมื่อผมกดแตกไฟล์นะครับก็กดตกลงไป ก็รอนะครับรอ คือจริงๆอ่ะผมแตกไฟล์ไปแล้วแหละมันก็เลยไม่ขึ้นให้นะก็คือไอ้ไฟล์ที่ผมได้ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะคือผมแตกไปแล้วแหละก็ชื่อเหมือนกันเป๊ะเดะเดะเลย โอเคเมื่อเราได้ไฟล์เสร็จนะครับกดเข้าไป1ครั้งนะครับ เข้าไปครั้งที่2โอเคนี่ครับตัวแรกก็จะคือ แอปจำลองฟีฟายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยก็กดเข้าไปติดตั้งและดาวน์โหลดกันได้โอเค ส่วนตัวที่2ก็เป็นของGG นะตัว S ตัวเมนูตัวเปิดสคริปต์นั่นเองก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งกันให้เรียบร้อย โอเคเมื่อเราดาวน์โหลดกันเสร็จนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปดูวิธีการทำมันเลย ก็เข้าไปในแอปที่เราดาวน์โหลดก็คือไอ้เนี่ยครับ64 บิตนั่นเองแอปตัวเปิด Free Fire นะ ก็เข้าไปนะครับกด Start นะฮะ Start ก็คือตรงนี้ Start Start นะก็กดกันได้ เมื่อเรากดเสร็จนะครับท่านผู้ชมจะไม่มีเหมือนผมก็คือจะไม่มี Free Fire กับ ไอ้ GG นั่นเองส่วนวิธีการที่จะมีเหมือนผมก็คือกดเข้าไปที่ Add นี่นะครับเพิ่มแอปพลิเคชัน ก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกเกมที่เราจะเพิ่มส่วนผมเพิ่ม Free Fire แล้วก็เพิ่มซ้ำไม่ได้นะก็กดบวก Free Fire ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละโอเคเมื่อเราเพิ่มไปเสร็จนะครับก็เดี๋ยวโฆษณาขึ้น <laughs> โอเคเมื่อเราเพิ่มก็เสร็จนะครับก็ไปที่ GG เลยนะครับเพื่อเตรียมตัวการเปิดฟังก์ชันนั่นเอง เราก็เข้าไป GG นะครับกด สีฟ้าไปเลย สีฟ้านะครับสีฟ้าก็จะเป็นตัวนี้ กดไปนะกดได้กดไปเลย ก็กดสิ เมื่อเรากดนะครับก็จะเห็นว่ามีสคริปต์ตัว S ขึ้นมาเป็นโลโก้ตัว S นั่นเองแล้วก็พอเราได้ตัวนี้เสร็จนะครับก็เข้าไปที่ Free Fire เข้าไปที่ Free Fire นะครับโอเคเมื่อเราเข้าเกม Free Fire กันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสคริปต์ในโซนกันเลย ก็มี หลายคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ว่าพี่ช่วยทำฟังก์ชัน ภาษาไทยให้หน่อยผมก็ได้ทำให้แล้วกันฟังก์ชันภาษาไทยนะก็เปิดระมัดระวังกันด้วย ฟังก์ชันตัวนี้ก็ เป็นดาบสองคมนะถ้าเปิดถูกเราก็จะเล่นได้ดีนะแต่ถ้าเปิดผิดก็ ไอ้พวกที่มันจับตาดูเราอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะรายงาน report เราก็ได้เราอาจจะโดนแบนนะก็ให้ระวังกันด้วยแล้วก็ใครที่สมัครใหม่นะครับก็เปิดอยู่ในขอบเขตนะเพราะว่าที่เราเล่นกับบอทนะฮะไอ้บอทเนี่ยมันจะเป็น AI นะมันเป็นตัวจุดตรวจจับทุยมันเป็นตัวตรวจจับไอ้สิ่งผิดปกตินะครับถ้าเราเล่นของผิดปกติก็คือสังเกตได้ว่าบอทมันจะยิงเราจนตายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดสคริปต์เนี่ยแล้วไม่มีอะไรผิดปกติก็คือเราเปิดล็อกหัวเปิดอะไรเนี่ยแต่ไม่ได้เปิดแบบดำดินหรือทะลุอะไรเงี้ย บอทมันจะยิงเราเลือดน่าจะเหลือไม่เกิน30หลังจากนั้นมันจะทำอะไรไม่ถูกครับแล้วมันจะเดินหนีเรานะอันนั้นคือเราเปิดสคริปต์ที่ถูกต้องนะครับโอเคผมก็จะเอาเป็นปืน นี่เลยเอาปืนนี้เลยแล้วกัน อ่ะ มา Desert ลูกซอง โอเค เมื่อเราเอาอุปกรณ์ของเราเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดฟังก์ชันกัน ก็ไปที่ตัว S เลยนะครับ อัปเดตข้อมูลปัจจุบันนะ ก็กด Free Fire เลย อ่ะเราก็กด Free Fire เลยนะ โอเค เมื่อเรากด Free Fire เสร็จนะครับ ก็ให้เราไป ที่ตัวเล่นวิดีโอนะครับ ก็คือตัวนี้ โอเค กดเข้าไปนะครับ เมื่อมันขึ้นฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ไปที่จุด3จุดนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะเห็นสคริปต์นะครับ ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดคือจะขึ้นสีเหลืองเป็นจุดเด่นเลย แต่สำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะ กดย้อนศรไปตรงนี้ กดไป แล้วหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดก็จะอยู่ในส่วนของ บนๆนิดนึงตรงนี้ ดาวน์โหลดนะครับ คือตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ อ่ะเนี่ยครับ ก็จะคือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ ก็จะมีสคริปต์ของผมนะ ก็กดเข้าไปกันได้ ก็เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็กดไป ปฏิบัติ มันจะบอกว่าเราใส่รหัสผ่านครับ ใส่รหัสผ่านครับ ซึ่งผม ก็ตั้งไว้ G O เฮ้ย O หาย G O เฮ้ยทำไมมันสลับกันวะ G O 500 ซับ คือ ผู้ติดตามไป ผมแจกสคริปต์แล้ว ผู้ติดตาม500 ซับต้องมาแล้วแหละตอนเนี้ย ก็กดถัดไปเลยนะครับ กดตกลง ยินดีต้อนรับ เรากดตกลง นี่นะครับ เมนูก็ขึ้น โอเค ซึ่งผมจะเล่นให้ดูเมนูตัวแรกที่ผมได้สร้างขึ้น ก็คือ ดูดหัว 70% ก็ลากนิดเดียวนะ ซึ่งนั่นแหละ ยืนนิ่งจนแม่งหลุดออกจากห้องเลยนะ <laughs> โอเค เข้าไหม เข้าไหมเข้าไหม เดี๋ยวรอก่อนท่านผู้ชมใจเย็น นะ ไม่ได้เล่นสคริปต์ให้ดูเลย โอ้โห หลุดออกจากห้อง มัวแต่ขี้โม้โฆษณาอยู่นั่นแหละ เนอะ มา ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอใจเย็นๆวัยรุ่น FF ใจเย็น กดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมเอาสคริปต์มาแจกแล้วนะ กดติดตามให้ผมด้วย อ่ะ กด ลูกซอง ปืนรูดโอเค เมื่อเราได้นะไปเปิดสคริปต์เลยเดี๋ยวแม่งจะดีดออกจากห้องอีก โอเค ดูดหัว กดเปิดดูดหัวไปนะครับ ก็รอมันรันสักครู่ อ่ะเมื่อเราเปิดฟังก์ชันก็เสร็จนะครับก็เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็เนี่ยนะครับดึงหัวเบาๆนะดึงหัวเบาๆ นี่ครับ สคริปต์ล็อกหัวนะ ก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ดึงหัวกันเบาๆ คือสคริปต์ตัวนี้ก็สร้างมาให้ท่านผู้ชมฝึกกันด้วยนะก็แต่มันจะติดหัวง่ายขึ้นนะไม่ใช่ว่าไม่ติดเลยคือดึงหัวเบาๆนะครับโอเคก็ทำตามผมได้นะดึงเบาๆเนี่ยแบบนี้ดึงเบาๆ บางครั้งผมก็ <laughs> เล่นไม่คล่องมือนะ ดึงเบาๆอย่างนี้นะเห็นไหมครับ คือติดหัวแน่นอน สคริปต์ตัวนี้ ระยะจูบก็ติดหัวได้นะระยะจูบ คือดู เดี๋ยวผมเล่นระยะจูบไปดูเลย ดึง เห็นไหมครับ ดู นี่ครับติดหัวทันที โอเค ก็สำหรับใครที่ ทำตามผมนะครับถ้าชอบใจหรือยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ก็มาแจกฟังก์ชันภาษาไทยนั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็กดไปที่ใต้ลิงก์ของผมนะครับก็คือมีสอนพิเศษนะครับราคาอยู่ที่การสอบถามหรือการอะไรนะครับรับเขียนฟังก์ชันพิเศษตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับว่าอยากให้ผมเขียนฟังก์ชันอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ ไม่ใช่คอมเมนต์นี่ทักแชทดิมาคอมเมนต์อะไรวะ ก็ทักแชทมาบอกกันได้นะก็ราคาสอนก็มีหลากหลายราคานะครับอยากให้ผมสอนอะไรอะไรก็ว่ากันไปก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ